ขอบพระคุณค่ะท่านประธานอังคณา นีละไพจิตรค่ะท่านประธานคะดิฉันต้องขอขอบพระคุณทางสำนักงานศาลยุติธรรมนะคะที่กรุณาส่งเอกสารงบบัญชีการเงินนะคะมาชี้แจงแล้วก็ได้รายงานด้วยวาจาด้วยนะคะดิฉันมีข้อสังเกตนะคะในเรื่อง ทั้งข้อสังเกตและคำถามนะคะในหมายเหตุของผู้สอบบัญชีค่ะหมายเหตุที่16ค่ะท่าน ในเรื่องที่สำนักงานศาลยุติธรรมเนี่ยมีหนี้สินที่อาจเกิดขึ้นนะคะจากการถูกฟ้องคดีนะคะซึ่งในปี 67 เนี่ยก็มีอยู่ 23 คดีนะคะ รวมเงินแล้วก็ 400 กว่าล้านบาทนะคะ คือที่ฉันอยากจะทราบว่าส่วนมากแล้วเนี่ยค่ะที่สำนักงานศาลยุติธรรมเนี่ยค่ะถูกฟ้องคดีไม่ว่าจะเป็นถูกฟ้องที่ในศาลปกครองหรือศาลยุติธรรมเองอะค่ะส่วนมากคดีที่ถูกฟ้องเนี่ยเป็นคดีเกี่ยวกับอะไรอะคะแล้วก็ ในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยค่ะทางศาลยุติธรรมเองเนี่ยค่ะต้องเสียค่าใช้จ่าย ที่จะต้องชดใช้นะคะกรณีถูกฟ้องเนี่ยประมาณเท่าไหร่อะคะ คำถามที่สองค่ะท่านประธานคะดิฉันขอถามในเรื่องเกี่ยวกับระบบ COS นะคะซึ่งดิฉันต้องชื่นชมสำนักงานศาลยุติธรรมนะคะที่ มีการพัฒนาระบบติดตามสำนวนคดีซึ่งดิฉันคิดว่ามีประโยชน์อย่างมากเลยนะคะดิฉันเปิดดูในรายงานนะคะดิฉันไม่ทราบว่า ในเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณของ COS นะคะอยู่ในโครงการ Court Big Data หรือเปล่านะคะแต่ว่า สิ่งที่ดิฉันอยากจะถามนะคะก็คือว่าเดิมทีนะคะในระบบ COS นะคะสามารถที่จะคือประชาชนเนี่ยสามารถที่จะติดตามในทุกประเภทคำร้องเลยค่ะรวมถึงคดีแพ่งนะคะที่ไม่ได้ใช้ e-filing ด้วยค่ะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเข้าไปดูแล้วอะค่ะก็จะยื่นดูได้เฉพาะในคดีอาญาเท่านั้นนะคะแล้วก็ข้อมูลเนี่ยก็จะจำกัดอยู่ที่ของ เรื่องของการขยายระยะเวลานะคะแต่ว่า ประชาชนเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปดูในข้อมูลทั้งหมดที่ต้องการที่จะทราบได้ค่ะ ตรงนี้ก็เลยเป็นปัญหาว่า ถ้าดิฉันต้องการที่จะดูข้อมูลอะไรอะค่ะซึ่งปกติเคยเข้าไปใน COS ได้เนี่ยแต่พอตอนนี้เข้าไม่ได้อะก็จะทำให้ไม่ว่าดิฉันเองหรือว่าประชาชนทั่วไปอะค่ะถ้าต้องการข้อมูลเนี่ยเราก็จะต้องเดินทางไปที่ศาลเองนะคะเพื่อที่จะไปติดตามอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้เสียเวลาด้วยแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายอะค่ะจึง ฝากเรียนไว้นะคะเพราะว่าในเรื่องการตั้งงบประมาณในเรื่องของการพัฒนาระบบซึ่งฉันคิดว่ามีประโยชน์มากเลยแต่ฉันก็อยากจะเห็น ระบบต่างๆนะคะที่ศาลพัฒนาเนี่ย เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้จริงอะค่ะขอบพระคุณค่ะ